สวัสดีครับ ผมแอดมินประจำช่อง SUNFORD Thai วันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ของระบบ SUNFORD Connect ให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นการทำงานพื้นฐานของระบบ SUNFORD Connect ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วครับ ก่อนจะไปพบกับฟังก์ชันการทำงานใหม่กัน ผมก็ขอถือโอกาสเล่าย้อนถึงระบบ SUNFORD Connect ให้ทุกคนได้ทราบกันก่อนนะครับ ระบบ SUNFORD Connect คือระบบการเชื่อมต่อสัญญาณจากเครื่องชั่งดิจิตอล SUNFORD เข้ากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ แบบอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยทำให้การทำงาน ง่าย รวดเร็ว และไร้ข้อผิดพลาด และก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทุกๆ คนที่ใช้เครื่องชั่ง SUNFORD ด้วยครับ ซึ่งในวันนี้ฟังก์ชันใหม่ที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน ก็คือฟังก์ชันการทำงานร่วมกับระบบ Windows ครับ โดย SUNFORD Connect เวอร์ชันนี้จะสามารถส่งสัญญาณไปยังโปรแกรมต่างๆ ในระบบ Windows ได้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Excel โปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Notepad หรือแม้แต่ Web browser ต่างๆ ซึ่งจะทำให้ข้อมูลน้ำหนักบันทึกอยู่บนโปรแกรมเหล่านั้นโดยอัตโนมัติ ทำให้การทำงานรวดเร็ว ไร้ข้อผิดพลาด และที่สำคัญยังช่วยให้ทุกคนได้ประหยัดเวลา และพัฒนาประสิทธิภาพของธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อเครื่องชั่งดิจิตอล SUNFORD และระบบ SUNFORD Connect สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ แอท SUNFORD ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ